นะครับในเช้าวันนี้ที่เราสงสัยนะครับนั่นก็คือเรื่องของที่คุณบอกว่ามีการ
ค่ะ
copy music video
ค่ะ
ตั้งแต่เพลง
เบนซ์สปอร์ต
Benz Sport
ใช่
อืม
ที่คุณออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วคุณเปิ้ลบอกว่าทางใบเตยเนี่ย
อืม
ก็ก๊อป
ก๊อปปี้
กับเพลง
ค่ะค่ะ รกอก
รกอก
ค่ะ
นะครับยังไงฮะอธิบายให้เล่าก่อนเลยว่า
เออ
copy ยังไง
ก็คือโดยตัวเปิ้ลเองเนี่ยพอเห็นมิวสิกวิดีโอปุ๊บคือเราทำงาน
อืม
เราจะรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นการทำงานในแบบฉบับเฉพาะของเรา
อืม
แต่พอเห็นตอนแบบของเขาอ่ะคือมันไม่น่าบังเอิญเหมือนอย่างนี้เพราะเปิ้ลคิดว่า ปกติเขาจะถ่ายในห้าง
ครับ
ในเทคแต่อันเนี้ยทำไมจะต้องเป็นข้างหลังมีรถสปอร์ตแล้วหลังรถสปอร์ตเป็นสวนสาธารณะเหมือนเราแล้วก็เต้นมุมไม่ว่าจะเป็นมุมรองเท้าที่แบบเดินเข้ามาก็เหมือนเดินเข้าไปหาผู้ชายก็ลูบกระโปรงรถเข้าไปเต้นหน้ารถก็เหมือนเรา
อืม อืม
เอาคุณจะบอกว่าช็อต
คือมันเหมือนมาก
บอกเหมือน
มันเหมือน
ช็อตต่อ
ทุกช็อต
สิบกว่าช็
ช็อต
ช็อตต่อช็อตมันเหมือนมากไม่
อตอะ 10 กว่าช็อตอะ
มันมีสิทธิ์จะบังเอิญได้ไหม
มันไม่น่าบังเอิญขนาดนั้นคือ
เออ
เรามามอเตอร์ไซค์เขาก็มามอเตอร์ไซค์พระเอกมิวสิกเขาขับรถสปอร์ต
อืม
เปิดประทุน
อ่า
แต่ว่าเราอะเป็นเพลงเบนซ์สปอร์ตแล้วก็ขับรถสปอร์ตมา
อ่า
เราเต้นหน้ากระโปรงรถเขาก็เต้นหน้ากระโปรงรถเหมือนกัน
อ่า
ผมขอถามหน่อยได้ไหมผู้
อืม
ค่ะ
กำกับเนี่ย
รองเท้ายังเหมือนกันเลยอะทรงเดียวกันอะ
เออเออเออ
รองเท้าบูท
เปิ้ลใส่บูทเขาก็ใส่บูทเปิ้ลใส่รองเท้าสีชมพูทรงตุ๊กตาเขาก็ตุ๊กตาค่ะ
นั่นไงตุ๊กตา
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวผู้กำกับคนเดียวกันไหม
ผู้กำกับคนเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้
อ่ะพูดตรงๆ
เปิ้ลไม่อยากจะไป confirm เขาค่ะ
อ่ะเอาต่อต้องพูดค่ะต้องพูดค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือผู้กำกับคนเดียวกันหรือเปล่า
เปิ้ลทราบแค่ว่าเป็นผู้กำกับมือหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่คน
เอาอย่างนี้
ในบริษัทนี้
อืม
เอาตรงๆนะ
ค่ะ
คุณบอกว่าเขามาก๊อปปี้คุณแต่เอาจริงๆคือของเขาเนี่ยถ้าสมมติพูดกันตรงไปตรงของเขาดังกว่ากลายเป็นว่าคุณไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าทุกวันเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่ใช่หรอกถ้าเผื่อดูตามระยะเวลาคือเปิ้ลออกมาแล้ว6 เดือน
อืม
อืม
คือใครๆก็รู้ว่าเปิ้ลออกมาแล้ว6 เดือน
ครับ
ดูปั๊บคือทุกอย่างมันฟ้องด้วยภาพอยู่แล้วอะค่ะใช่
อืม
แล้วหลังจากที่ออกมาอย่างเงี้ยได้มีการโทรไปถามไถ่เลยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม
อืมอืม
ไม่ค่ะมันแค่เป็นความรู้สึกข้างในว่าอุ๊ยเราเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ทำบริษัทของเราในภายใต้
อืม
IR Record ของเราเอง
ของ
ครับ
แล้วก็
คุณเองคุณลงทุนเอง
ใช่ลงทุนเองแล้วก็คือคิดพล็อตเองทำด้วย1สมองและ2มือเนื่องจากว่าตัวเปิ้ลเนี่ยเป็นครูอยู่
อ๋อ อ๋อ
To be number one สอนการแสดงมาคือทุกครั้งก่อนไปสอนการแสดงเราจะเป็นคนเขียน dialogue ว่า
อืมอืมอืม
จะเกิดเหตุการณ์อะไรให้นักเรียนแสดงอะไรมั่งมันเหมือนแบบเป็นแบบว่า masterpiece ของเราที่อยากจะเขียนบทแล้วเราเล่นเอง
เอา
แสดง
บ้าง
อย่างนี้
ว่าคิดเองหมดแล้ว
ใช่คิดเอง
เขา
มีสิทธิ์ก่อนจะออกมาเนี่ยเราไปเล่าอะไรให้ใครฟังหรือเปล่า
หมด ค่ะ
เออ
เออมันเป็นไป
ค่ะ
เอาไปเล่าแล้วไปเล่าอะไรให้ใครฟังป่ะ
ได้บางคนก็จะเก็บนะ
ไอ้ส่วนเพลง Benz Sport เนี่ยไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะว่าทำเองเลย
แต่
ค่ะ
ค่ะ
เพลงล่าสุด
แต่มันเหมือนเออ
ค่ะ
นะครับก็คือเพลงรักต้องเปิดแน่นอก
ค่ะ ค่ะ
คุณก็บอกว่าไอเดียนี่มันเป็นของคุณ ซึ่งรักต้องเปิดแน่นอกก็คือตอนนี้มีคนดูยอดวิว 10 ล้านแล้ว
ค่ะ
10 ล้าน 10 กว่า10
11หรือยังฮะ
กว่าแล้ว
10 กว่าแล้วและล่าสุดเนี้ก็มาร่วมรายการกับเรา
10 กว่าแล้ว
อ่า
ด้วย เราพูดถึงตลอดเนี่ยเพลงนี้
อ่าอ่า
ค่ะค่ะ
นั่นเอง
ค่ะ
แน่นอกต้องยกออกเนี่ยนะฮะแล้วคุณเปิ้ลลองเล่าให้ฟังซิคุณก็บอกว่าไอเดียนี้ก็มาจากเปิ้ลไอรีนเหมือนกัน
มันเหมือนจะบังเอิญขนาดนั้นอืม
ยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็คือ มันเป็นเพลงที่เปิ้ลฟังแล้วเปิ้ลจุกอกอะส่วนตัวเปิ้ลจุกอกนะเพราะว่า
อ่ะทำไมจุกอกล่ะ
อย่างที่ทราบว่าเราทำค่ายเองเราก็จะไม่มี กลุ่มที่มี production house
อื ม
เราก็เลยต้องจ้างเขา
ไม่มีผู้สร้างมิวสิกวิดีโอ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งมี
ต้องจ้างผู้ผลิตทีมนอกผลิต
ใช้ทีมนอกใช้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ก่อนอื่นมีศิลปินในค่ายเนี้ย โทรมาแล้วก็คุยเจรจากับเปิ้ลแล้วเขาบอกว่า พี่เปิ้ลหนูคุยกับเขาว่าพอจะหาทีมถ่าย MV ที่เป็นมืออาชีพได้ไหม
ไปถามเขา
คุณต้องการทำมิวสิกวิดีโอ
ใช่ต้องการทำมิวสิกวิดีโอ
อ่า
ครับ
แล้วตอนนี้ เขาก็เลยให้เบอร์กรุ๊ปเนี้ยมา
อืม
ครับ
บอกกรุ๊ปเนี้ยเป็นมือหนึ่งของค่ายเนี้ย
โอ้ อืม
แล้วเสร็จแล้วพอได้ปั๊บเราก็โทรศัพท์คุยแต่ตอนคุย
ครับ
แล้วเล่าไหมเล่าอะไรไหม
เนี่ย เรานั่งกับทีมงานอยู่10คนคือทุกคนได้ยินหมดไม่ได้พูดยกเมฆ
ประชุมประชุมอืม
กำลังประชุมอยู่กับสไตลิสต์กับ choreograph ออกแบบท่าเต้นกับผู้ช่วยผู้กำกับ
อืม อืม อืม
คืออยู่กันหมดแล้วเปิด speakerphone แล้วคุยกับเขาเขาบอกว่า คุณจะทำ MV อ่ะได้โอ้ยอยากร่วมงานกับคุณอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อืม
ช่วยเล่าเส้นเรื่องให้ฟังหน่อย
อ่า
ก็คือเนื้อหาคอนเซปต์ของมิวสิกวิดีโอแล้วคุณบอกว่ายังไงบ้าง
ใช่ ก็บอกว่าต้องเล่าด้วยเหรอเขาบอกถ้าไม่เล่าเราก็ประเมินไม่ถูกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ
อืม
เราก็ซื่อไงเราก็เล่าให้ฟังใช้เวลา
คุณเล่าอะไรบ้างคุณเล่าอะไรบ้างคุณเล่า
ก็บอกว่าเพลงเปิ้ลอ่ะมันจะมีงบที่เสียเยอะหน่อยตรงที่มีรถเมล์ชนกัน
ออกเป็นความคิดของคุณ
อ่า
แต่ว่าค่ะ
คุณบอกว่าเอารถเมล์มาชนกัน
รถเมล์ชนกันแต่ตอนชนเนี่ยขอให้ชนหลอกและมีควันขึ้นตรงกลาง
อ่า
อ่า
เออ
แล้วก็เปิ้ลอยากจะเป็นฉากเปิ้ลอาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถเมล์
อ่า
โดยที่เปิ้ลจะกระชากเสื้อของเปิ้ลออกแล้วทุกคนบนรถเมล์เนี่ย
เอาง่ายๆก็คือ
ช่วยถอดเสื้อให้
เอาง่ายๆคือตอนที่ซีนของใบเตยใน MV ที่คุณจะบอกว่าเป็นความคิดของคุณ
ค่ะ ไม่ใช่เปิ้ลบอก สายตาทุกคนที่เป็นทีมงานเปิ้ลเป็นคนบอกใช่ใช่ค่ะ
มันเป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆอันนี้ต้องพูดในฐานะที่แบบว่าเราทำรายการ
เออ
คุณพูด
ที่อยู่
ใช่
คุณให้โจทย์ไปว่าอะไรบ้างอีกรถเมล์ชนกัน
รถเมล์ชนกันแล้วขอให้แดนเซอร์เนี่ย
ถอดเสื้อ ดึงเสื้ออืม
ประมาณ 30คนไม่ต้องใส่ชุดแดนเซอร์เป็นชุดฟรีสไตล์แล้วให้เหตุเกิดบนถนน
มาทำอะไรกันบนถนน
เป็นท่า Harlem Shake เพราะว่าเพลงเปิ้ลเป็นจังหวะ
อ่า
Harlem Shake ให้เปิดตัวด้วยการเต้นท่า Harlem Shake ทีละคนก่อน
อ่า
แล้วสุดท้ายทั้งหมด30คนเนี่ยมาเต้นท่า
อืม
Harlem Shake บนถนนด้วยกันแต่ตอนเปิ้ลรถลงจากรถเมล์มาเปิ้ลขอใส่รองเท้าส้นสูงแล้วเดินมาบนพรมแดง
อ่า
อ๋อพูดอย่างนี้หมดทุกคนได้ฟังกันหมด
ค่ะ พูดอย่างนี้สาบานได้ด้วยเกียรติ
หลังจากนั้น
แล้วคุณบอก
เลย
เออ
ไหมว่าขอมีการ
ค่ะ
battle หรือว่ามีปะทะกับอีกคันไหมมีไหม
อืม
มีค่ะก็บอกว่า
อีกคันจะเป็นใครอ่ะ
ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าในฉากเนี้ยขอให้เป็นรถเมล์ชนกัน
อ่า
เปิ้ลพูดกับเขาว่าเปิ้ลขอให้มีฉากรถเมล์ชนกัน
คือไม่ ได้มีนักร้องมาเต้นด้วยกันหรือมาอะไรแค่เป็นรถเมล์ชนกัน
ค่ะ ไม่ใช่เม็ดรถพอรถเมล์ชนกันเสร็จปุ๊บให้เปิ้ลน่ะเดินลงมาจากรถเมล์ด้วย
อืม
อืม
พรมแดงแล้วก็มาเต้นบนถนนกับนักแสดงแดนเซอร์อีก30คน
ค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราบอก
แล้วอย่างนี้เนี่ยคือโอเคคนที่ได้ฟังเนี่ยก็คือทีมงานของคุณเปิ้ลเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วการที่คุณเปิ้ลมาพูดอย่างเงี้ยกลัวไหมคะว่าจะถูกฟ้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ เปิ้ลเชื่อว่ามันฟ้องด้วยภาพไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วอะ
ครับ
อย่างเรื่องลกอกกับเบนซ์สปอร์ตมันก็ไม่น่าจะตรงกันและตัวเปิ้ลเชื่อว่า สิ่งที่เปิ้ลโมโหที่สุดก็คือเรื่องเนี่ยมันเป็นข่าวได้เพราะว่าตัวเปิ้ลเองได้โทรไปหาผู้ใหญ่ที่เป็นนักข่าวในวงการบอกว่าโทษนะคะพี่มีทีมทำ MV สักทีมไหม จุดใต้ตำตอเขาก็โทรไปหากลุ่มเนี้ยแล้วก็บอกว่าเปิ้ลไอรินน่ะอยากจะทำมิวสิกวิดีโอนะ กลุ่มนี้เขาพูดว่า
ว่า
เขาติดต่อมาแล้วคุณเปิ้ลไอรินติดต่อมาแล้วผมเสนองบไปแต่เขาไม่มีเงิน
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่เปิ้ลแบบเจ็บมากคือแบบ MV เพลงแรก you ก็ก๊อปอะความคิดเรา you ก็เอาไปอะ แล้ว you มาบอกว่า discredit เราว่าไม่มีเงินถ้าคุณจะฟ้องอีก มันเกินความเป็นมนุษย์ไปแล้วอะเหลือบสังคมไปแล้วอะ
อ้าวแต่บางทีเอาจริงๆนะอย่างบางทีเนี่ยคนเราคิดมีสิทธิ์คิดได้แต่เวลามันทำเป็นภาพขึ้นมาเนี่ยเอาตรงๆนะฮะ
อืม
ค่ะ
มันก็ต้องใช้ทุนทรัพย์จริงๆอ่ะ
มันมีอย่างเงี้ยเขาบอ
ใช่
เออ
กว่าเวลามันมีไอเดียนะซึ่งบางทีเราตัวเล็กๆอ่ะเราอาจจะสู้ค่ายใหญ่ไม่
อ่าฮะ ค่ะใช่ใช่
ถ้ามีไอเดียเนี่ยเขาจะเก็บเขาจะไม่บอกใคร
อืม
คุณได้
จริง
ประสบการณ์เลยค่ะ
มีโอกาสโทรกลับไปหาผู้กำกับคนนั้นไหมและถามว่าทำไมถึงเอาไอเดียฉันไปทำถ้าคุณคิดว่าเขาก๊อป
ๆจริงๆเออ
เออ
นะ
เออ
เปิ้ลไม่กล้าโทรอะค่ะเปิ้ลคิดว่า
อ้าว
อ่า
ขนาดที่เราโทรไปคุยกับเขาเขายังเล่าให้ฟังหน่อยคุณเปิ้ลแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรไปประเมินราคานะคือืความกระล่อนเขาเยอะอยู่แล้วในตัวอยู่แล้วอะถ้าเราโทรไปพี่คะก๊อปเปิ้ลหรือเปล่าอ๋อไม่นี่คะ
อ ม อืม อืม
ก็คือคิดเองคือเขาพูดอะไรก็ได้ในความรู้สึกเราอะ
เอาอย่างนี้ เอางี้มันจะชักจะวน
ค่ะ
ถามจริงๆเถอะคุณไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าอันนั้นคุณเกาะไม่กล้าโทรหาผู้กำกับใบเตยคุณเกาะไม่กล้าโทรไปเคลียร์แล้วคุณจะออกมาเต้นเต้นแรงเต้นกันทำไม
ค่ะ ค่ะ
SMS ในเช้านี้บางฟังบางท่านบอ
เออ
ค่ะ
กว่าอาจจะเป็น
บอกว่าไง
ทางนั้นเขาดังกว่านี่
เขาดังกว่าคุณไปเกาะกระแสเขาวันนี้คุณอยากจะโปรโมทเพลง
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
เปิ้ลคิดว่าโดยตัวเปิ้ลไอรินเนี่ยไม่ต้องเกาะกระแสใครอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เปิ้ลขึ้นไปบนยอดดอยแมวคอยาวเขายังจำเปิ้ลได้เลย
อืม
อืม
และอย่างเพลงเก่าเปิ้ลพูดได้เลยว่าเปิ้ลไม่มี PR ไม่เคยทำ PR ทั้งสิ้นแต่ว่า YouTube ก็เกาะล้านหนึ่งเหมือนกันเปิ้ลทำด้วยสมองตัวเองทุก
เออ
เอาอย่างนี้เปิ้ลสุดท้ายแล้วอยากจะให้
อย่าง ค่ะ
อืม
คุณต้องการอะไรอยากจะให้ฝั่งนั้น
อยาก อยากบอกอะไรบ้าง
เขาพูดอะไรยังไง
ก็เปิ้ลก็เชื่อว่านะคะ การที่คุณมีผลงานออกมาโดยที่ไม่ได้ใช้ไอเดียตัวเอง 100% คุณก็คงไม่ภูมิใจหรอก ขอให้ทำกับเปิ้ลเป็นคนสุดท้ายอย่าทำอย่างนี้กับคนอื่นอีก คุณไม่รู้หรอกว่าเปิ้ลทุกข์แค่ไหนเปิ้ลจะต้องแบบรื้อ storyboard ของเปิ้ลทิ้งหมดเปิ้ลต้องยกท่าเต้นของเปิ้ลทิ้งหมดแล้วเปิ้ลต้องมาเริ่มงานใหม่อ่ะ
อืม
มันเลวร้ายจริงๆบอกว่าเฮ้ยเราอ่ะเป็นแค่ศิลปินตัวเล็กๆเราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้วพอเจออย่างเงี้ยเปิ้ลตั้งใจในชีวิตเปิ้ลจะไม่ร้องไห้ออกสื่อเปิ้ลจะไม่มีมุมมารยาหรือสำออยให้คนเห็นใจแต่จะบอกว่าณวันนี้เปิ้ลเห็น MV เนี่ยครั้งแรกขณะที่คุณชื่นชมกันทั้งประเทศแต่มีคนนึงอ่ะนอนร้องไห้ก่อนนอนอ่ะ
เอาอย่างนี้ถามเปิ้ลอย่าเพิ่งร้องไห้ ถ้าสมมติวันนี้เพลงนี้มันไม่ดังคุณจะออกมาไหม
เปิ้ลจะไม่ออกมาอะไรทั้งสิ้นถ้าเผื่อ หนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิงไม่เอาข่าวไปลง แล้วมันจะเป็นข่าวได้ยังไงถ้าเผื่อตัวเขาไม่พูดอย่างนั้นกับนักข่าวตัวเขาเป็นคนบอกนักข่าวเองว่าอ๋อผมบอกเขาไปแล้วครับแต่เขาไม่มีเงิน
อืม
เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เปิ้ลว่าต้องพูด
อ๋อคือเขา เจ็บ
อ่า
คือ hurt เจ็บใจเนี่ยเพราะว่าไม่เคยพูด
ใช่ เออ ใช่
ไม่เคยไม่พูดว่า
ค่ะค่ะ
ทำไม่ได้เพราะไม่เคยมีการติดต่อกลับมา
ใช่แล้วจะบอกว่าเพลงเปิ้ลเพลงเนี้ยท้ายเพลงเปิ้ลมีสปอนเซอร์ถึง4ตัว
ครับ
เพลงนี้เปิ้ลมีงบเป็นล้านเปิ้ลพูดได้เต็มๆเลยว่าเปิ้ลมีงบเป็นล้านไม่งั้นเปิ้ลจะไม่
อืม
request หรอกว่าขอรถเมล์ชนกันและขอแดนเซอร์30คน
ครับ
คนไม่มีเงิน request อะไรอย่างนี้ไม่ได้จริงๆเปิ้ลมีส
อืม
อืม
ปอนเซอร์ support เปิ้ล4ตัวแน่นอน
อื
ว่ากันด้วย
ม
ค่ะ
เรื่องของมิวสิกวิดีโอตอนนี้ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะใช่ใช่ขอบคุณคุณเปิ้ลไอรินก็
ว่าเรื่องจะลงเอยยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
สู้ๆนะฮะสวัสดีฮะ
ขอให้โชคดีค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณเปิ้ลครับ